ก่อนที่เราจะเอา LINE OA มาสร้างรายได้ครับ ขอย้อนกลับไปในเหตุการณ์อดีตก่อนเลยครับ ว่าผมใช้เทคนิคของ Marketing ยังไงในการที่จะกลับมาพลิกฟื้นในนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะ ก็คือตอนแรกเนี่ยติดหนี้บัตรเครดิตหลายใบเลยครับ แล้วคราวนี้ก็มานั่งนึกถึงว่า เอ้เราเคยเรียน Marketing เราเคยเรียนการตลาดนะ แล้วเราอยากจะทำยังไงให้ ยอดขายเรา อยู่รอดได้ เพราะว่าตอนนั้นมันเหลือเงินอยู่ที่ สามพัน สุดท้ายแล้ว แล้วก็ ไม่มีเงินที่จะใช้ทำอะไรต่อแล้ว จุดพลิกมันคือตรงนี้ครับ ก็คือว่าเรามานั่งนึกถึงว่าการตลาดที่เราจะใช้เนี่ย ถ้าเราต้องการขายให้ใครสักคนหนึ่งนะ ขายของขายสินค้าให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราอยากจะขายให้ผู้ชายคนนี้ แต่พอดีว่าผู้ชายคนนี้ เขาคงไม่อยากจะซื้อแน่ๆ เราก็เลยเบนเข็มครับ เบนเข็มไปที่คนที่เขารักนั่นเองครับ หรือว่าคนที่เป็นคนข้างหลังของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติ หรือจะลูกเขาจะแฟนเขาอย่างเงี้ยนะครับ เราบอกว่าให้เขาซื้อของ แล้วมอบให้กับคนที่รัก แล้วก็ ถ่ายภาพนะครับ มอบให้มอบสินค้าอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วจากนั้นก็เอาภาพนั้นนะมาโพสต์ ใต้คอมเมนต์ใต้กิจกรรมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไป หยิบสุ่มเหมือนสุ่มว่าเป็นแบบภาพไหนโดนใจอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หยิบขึ้นมา ซึ่งในจังหวะนั้นเองครับ ก็ไม่คิดว่าคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราทำ ไอเดียประมาณนี้นะ แล้วก็สามารถหลุด จากตอนแรกที่แบบเป็นหนี้บัตรนะครับ แล้วก็เริ่มจ่ายขั้นต่ำได้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สักพักหนึ่งก็เคลียร์ ตัว หนี้ของบัตรได้นะครับ โดยใช้แค่เพียงเทคนิคอันนี้อันเดียวเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือจะฟลุกก็ไม่รู้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการที่ มันได้เทคนิคตรงนี้มาเนี่ย ผมก็มานึกนึกถึง ในวงจรที่แบบเหมือนพวกที่เขากู้นอกระบบ เวลาที่เขาจะจี้เพื่อเราอยากจะได้เงินเราไปจ่ายดอกให้เขาเนี่ย พอเราไม่มีจ่ายดอกเขาก็ไปจี้กับคนรอบข้าง มันเลยทำให้ไอเดียนี้เกิดขึ้นมาในการทำ marketing ว่าเฮ้ยเรา จะขายของให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปพุ่งเป้าที่เขานะครับ แต่เราเข้าไปพุ่งเป้ากับคนรอบข้างที่เขารักนั่นเองนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะจ่ายแบบที่เขาไม่ต้องมานั่งคิดหน้าคิดหลังเลย เพราะว่าการให้ตัวเองเนี่ย คือเขาอาจจะจ่ายให้น้อยนะ แต่ถ้าเขาจ่ายให้คนที่รักนะ โอ้โห จ่ายแบบไม่รู้จะจ่ายยังไงเลย นี่แหละครับ ก็เลยเป็นจุดพลิกที่ทำให้ฟื้นกลับคืนมาได้ ในเทคนิคนี้นะครับ ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ เผื่อใครที่กำลังเจอปัญหานะครับ หรือว่าทำธุรกิจอยู่หรืออยากจะหาเทคนิคอะไรบางอย่างเข้ามาใช้เล่นนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองเล่นดูแล้วกันครับ ว่าได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้ผลก็อย่าว่ากัน